สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาพามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆ ถุงเงินถุงทอง เห็นเบาะนี่ท่านผู้ชมเลย ถุงเงินก็คือตัวนี้นี่เป็นสีขาวขาวเงิน ขาว เขียว แล้วก็ถุงทองก็คือตัวนี้เนาะ สีทองและสีเขียวนี่เป็นต้นเดียวกัน แต่เวลาที่เขาขึ้นมานะมันจะมีเป็นก้านขึ้นมาแยกเนาะสลับกัน ตัวนี้สีขาวเขียว ตัวนี้สีขาวสีเขียวทอง เขาเรียกถุงเงินถุงทอง ที่เขาบอกว่ามันเป็นถุงเงินก็เพราะนี่ในก้นของเขานี่นะ อยู่ในก้นสิเป็นถุงเป็นถุง แล้วก็มีหนวดขึ้นมานิดนึงเนาะ อันนี้คือลักษณะคล้ายๆถุงเงิน อันนี้ลักษณะคล้ายๆถุงทอง มันก็เลย มีคนตั้งชื่อว่าถุงเงินถุงทอง คือคักแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> มีอยู่บ่ลูกมันนะลูกมันก็กำลังจะเกิดขึ้นนี่ท่านผู้ชมเนาะกำลังเกิดขึ้นมาเดี๋ยว ถ้าหากว่ามันโตขึ้นแต่คุณตาวิถีไทยก็สิแยกออกนะแยกออกเสร็จแล้วก็เอาไป ใส่ต้นใหม่ให้มันเจริญเติบโต ตัวนี้เด้ตัวนี้รู้สึกว่าสิเกิดนานแล้ว แต่ว่ามันเป็นแบบคล้ายๆกับว่า มันถูกแดด <coughs> ต้นไม้ใบหญ้าที่ถูกแดดมากๆ หรือว่าเวลาที่เฮารดน้ำเนาะตอนกลางวันนี่อยากให้เขาอันนี้นี่อีกต้นนึงนี่ท่านผู้ชม อยากให้เขาเจริญเติบโตมีน้ำชุ่มๆแต่เวลาที่แดดออกมานี่ อันนี้ออกใหม่ตัวนี้ออกใหม่ โบราณเพิ่นว่า ต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังผลิดอกออกใบนี่ถือว่ากำลังสิมีโชคได้ท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อถุงเงินถุงทองนี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่คน จะบอกว่าฮิตติดชาร์ตไหม ก็ไม่ฮิตนะแต่ก็มีคนปลูกเยอะเวลาที่เราไป ตามหน้าบ้านตามร้านค้าต่างๆนี่ คนสิมักปลูกใส่กระถาง แล้วก็เป็นกระถางมังกรด้วยนะ ถุงเงินถุงทองนี่ปลูกในกระถางมังกรมันงามบางคนนี่ต้นบากใหญ่นะแต่ทีนี้ บางคนเอาไปปลูกไว้ในนาเฮือนถึกหลักก็มีนะเพราะว่าถูกขโมยไปเพราะว่ามันงาม คนหลักเอาไปขายปลูกพยายามปลูกไว้นาเฮือนนี่พยายามนะ บ่อนใดที่มันมีโจรขโมยนี่มันก็สิลักมันก็สิขุดเอาไป เคยมีเคสอยู่ ทางพุ่นละทางหมู่7เนาะยายอันนั้นเราปลูกไว้ พอตื่นมื้อเช้ามา ต้นถุงเงินถุงทองหายไปละว่าโอ้ยเสียดายมีคนมาขโมยไปละว่า ถุงเงินถุงทองจากนั้นแล้วก็มีคนเก็บเลยบัดนี้พวกที่ปลูกต้นถุงเงินถุงทองไว้ก็เก็บขุดเข้าไปไว้ในเฮือนนะย่านคนหลักบ้านยายนะต้นบักใหญ่ละว่ามีคนมาลกเอาไปขาย เราฮู้อยู่ว่าเป็นไผนะ <laughs> ความงามของต้นไม้มันก็ดึงดูดพวกมิจฉาชีพพวกโจรเนาะมาลักมาขโมยมาดึงไป เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ นกท่านผู้ชมผู้ สองผู้เมียนะ มาบรรเลงเพลงประกอบให้คุณตาวิถีไทย จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ถึงคาคกไม้เนาะนี่ นก เซนแวนบ่หรือนกหยัง นั่น เอาเรื่องของธรรมชาติของนกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ถุงเงินถุงทอง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม